เราอยู่กันที่สวนอาหารนาทองย่านถนนประชาอุทิศ แบรนด์ร้านอาหารชื่อดังที่เปิดมาอย่างยาวนานหลายปี ผลิตภัณฑ์ของแสงทองที่ติดตั้งอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ก็คือกันสาดผ้าใบแนวดิ่ง SEATEL รุ่น ST สองพัน และกันสาดพับเก็บได้ Spettmann เพื่อใช้ป้องกันแสงแดดและฝนที่สาดเข้ามาภายในสถานที่ได้อย่างอเนกประสงค์ บริเวณโดยรอบสวนอาหารติดตั้งกันสาดแนวดิ่งจำนวน สิบ ชุด และกันสาดพับเก็บได้อีกจำนวนหนึ่งชุด กันสาดทุกชุดภายในสวนอาหารแห่งนี้ เลือกใช้ระบบชุดเกียร์พร้อมก้านหมุน ในการเปิดปิดใช้งานกันสาดทั้งหมดค่ะ วัสดุผ้าใบกันสาดทุกชุด เป็นผ้าใบ พี วี ซี โปร่งแสงโซลาร์วิว สามารถกรองแสงได้สูง สี่สิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยขึ้นอยู่กับความเข้มของสีผ้า จุดเด่นของผ้าใบโซลาร์วิวช่วยให้บริเวณที่ติดตั้งมีแสงธรรมชาติลอดผ่านได้บ้าง และยังช่วยลดอุณหภูมิความร้อนจากแสงแดดได้ดี ดูแลทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับงานกันสาดผ้าใบหลากหลายประเภท โครงสร้างผลิตภัณฑ์ SEATEL รุ่น ST สองพัน มีความประณีตตามมาตรฐานแสงทอง เน้นใช้วัสดุต้านทานสนิม โดยมีระบบควบคุมการใช้งานเปิดปิดผ้าใบได้ด้วยชุดเกียร์พร้อมก้านหมุน หรือเลือกใช้ระบบมอเตอร์ควบคุมการใช้งานด้วยรีโมท ซึ่งทำขนาดได้ตั้งแต่กว้าง หนึ่ง เมตรจนถึง ห้า เมตร สูง หนึ่ง เมตรจนถึง สี่ เมตร และเลือกชนิดผ้าใบได้หลากหลายตามความต้องการ ในส่วนของโครงสร้างผลิตภัณฑ์ Spettmann มีความทนทาน มาพร้อมท่อหลังรองรับเสริมความแข็งแรงให้กับกันสาด ซึ่งถูกผลิตให้ได้ตามมาตรฐานของแบรนด์เหมือนกันทั่วโลก สามารถผลิตตามขนาดพื้นที่ติดตั้งได้ตั้งแต่กว้าง สอง เมตรถึง แปด เมตร แขนยื่นได้ตั้งแต่ หนึ่ง เมตรห้าสิบ เซนติเมตร จนถึง สาม เมตรห้าสิบ เซนติเมตร ต่อ หนึ่ง ชุดค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ในการกันแดดกันฝน และช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับสถานที่ได้อย่างลงตัว กันสาดผ้าใบแนวดิ่ง SEATEL รุ่น ST สองพัน และกันสาดพับเก็บได้แบรนด์ Spettmann เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ หากชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะ